สวัสดียามเช้าจ้า มันมื้อเช้ามาค่ะ ตื่นเช้ามาพามาชมต้นมะนาว นี่จ้ะ มะนาวปลูกไว้หน้าบ้าน หลังจากปลูกไว้แล้ว ประมาณ 5 ปีเด้อค่ะ บ่ค่อยคิดว่ามันสิออกดอกออกหน่วยเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ มาฮอดปีนี่ เป็นจังบุญค่ะ เบิ่ง คือจังเพิ่นว่าบักนาวแพงเนาะ มันก็เลยเกิดขึ้นมา ออกลูกออกผลมาให้มาเชยชม ช่วงบักนาวแพงคือสิได้กินหน่วยอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาพามาชมค่ะนี่ นี่ บักนาวจ้ะ บักนาว จะเป็นพันธุ์ใดดอก พี่เขยเป็นคนเอามาปักไว้ให้ค่ะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว นี่จ้ะ บ่คิดว่ามันสิได้กินต้น กิน เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นต้นค่ะ บ่คิดว่าสิได้เห็นหน่วยเพิ่นเบิ่งแน่พุ้นนะคะ อุ้มนี่แฮงหลาย นี่ค่ะ เอ้ย ตอนซ้อนเพิ่นสิได้ออก พุ้นค่ะ ได้ถ่ายไว้เนาะค่ะเนาะ แต่กี้เนาะ บ่ได้ว่า บ่ได้เฮ็ด คิดว่าสิเฮ็ดช่องไว้ เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยมาถ่ายเอาตอนมันออกหน่วยนี่แหละค่ะ ออกหน่วยออกดอกเนาะค่ะเนาะ นี่กำลังสิออกดอกอีกค่ะนี่ เป็นตาหลายอยู่แล้วค่ะพี่น้อง นี่พุ้นน่ะ เออ หลบอยู่นี่ก็มีค่ะ พันธุ์หยังบุ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิได้มาอัปเดตให้เบิ่งมื้อหน้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ชมไปตามนี่ก่อนค่ะ ต้นบักนาวบ้านยายไก่ จ้า ต้นมะนาว ต้นก็สูงอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ สูงอยู่ดอกค่ะ ประมาณ 2 เมตร กินหน่วยเสย ได้เห็นหน่วยเห็นดอกคักค่ะปีนี้ ค่ะ นี่นำต่ำๆนี่ก็มีค่ะ อุ้มต่ำนี่ก็มีเด้อ นี่เบิ่ง นี่ค่ะ ไม่ได้ดึงขึ้น เดี๋ยวเอาไม้มาค้ำไว้ก่อน เลิกงานก่อนเด้อ จังสิมาค้ำไว้ นี่ค่ะ อึ๊บ เออ อยากกินหน่วยย้อนอยู่ตัวค่ะนี่ นี่ค่ะ น้ำมูนี่ ต่ำๆก็มีค่ะ ต่ำๆ พี่ก็มีค่ะ พี่ก็มีเด้อจ้าเด้อ น้ำมูนี่ค่ะ อยากกินหน่วยย้อนอยู่เนี่ย นี่ค่ะ นี่สิเป็นต้นบักฮุ่งค่ะ ต้นบักฮุ่ง เบิ่งต้นบักนาวแล้วมาเบิ่งต้นบักฮุ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ทันใหญ่อยู่ บ่ทันซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ บักพริก นี่ก็ต้นบักนาวอีกค่ะเนี่ย ข้างหลังก็สิเป็นแนวของกรงแมวเด้อค่ะเด้อ เลี้ยงแมวระบบปิดน้ำปล่อยน้ำค่ะ นี่ค่ะเป็นบักพริกเนาะค่ะเนาะ นี่ หูกระจงบ่ค่ะ เรียกให้มงคลเนี่ยกะต้นแผ่บารมี มันต้นบักอีหุ่มค่ะ เด้อ ปลูกใส่กระถางไว้พอได้เด็ดกิน <laughs> กระถางน้อยๆ ค่ะ พอได้อันนี้ ผักอีตู่ ต้นดอกไม้ค่ะ อันนี้ต้นน่าสิเป็นสับปะรด สับปะรดสีบ่ให้แยกใส่กล่อง ใส่กล่องว่าสิ ใส่กระถางค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พอได้ใส่กระถางไว้อยู่ เดี๋ยวไปหาซื้อกระถางมาก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลูก เอาเบี้ยมากาไว้ อันนี้ก็สิแม่นต้นผักเสี้ยนบ่นี่ น้อยๆ นี่ต้นผักเสี้ยน เพิ่นเอาเม็ดมาหว่าน ต้นพริก อยู่บ้านยายไก่ก็สิมีต้นหม่อนเด้อค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ต้นหม่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นหม่อน นะคะ กำลังสิออกหน่วย พู้น พู้นทั้งยอด มีหน่วยนำเด้อค่ะเด้อ ต้นหม่อน แต่ภาษาทางการมันเอิ้นหยังก็ล่ะ บลูเบอร์รี่บ่ บ่ฮู้จักคือกันค่ะ นี่จ้ะ ออกหน่วยบักหลายหนึ่งพุ้น เป็นด้ามต้มไก่ก็เอานี่แหละค่ะ ต้มไก่ ใส่ต้มไก่ก็แซ่บด้วยค่ะ ใบ ยอดใบหม่อนค่ะ ค่ะ มีตังมาชมสวนด้วยเหรอลูกฮะ มีตังมาชม ชมรอบบ้านนำค่ะ โอ้ ออกหน่วยหลายเว้ย นี่มันต้นคือกันค่ะ ต้นหูกระจง จ้า สำหรับคลิปนี้ ขอลาด้วยต้นพริกนะคะ ต้นพริกสวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ